ทำอะไรลุงป้าไม่ได้ ดังนั้นลุงก็เลยบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว ไม่อยากให้ใครเช่นเฉพาะยูทูบเบอร์ถ้าจะไปโจมตีฝั่งที่อยู่ตรงข้ามลุงป้าเนี่ยมัน มันจะถูกโยงโดยอัตโนมัติ มันจะบอกว่า เช่นลุงไม่พูดก็บอกว่าลุงถูกสั่ง ถูกสั่งสั่งให้เงียบแล้วก็ แล้วก็พอ ฝั่งยูทูบเบอร์ไปโจมตีแม่เด็กมันก็บอกว่าลุงเนี่ยเป็นคนสั่ง มันจะมันจะเอาลุงมันจะเอาเรื่องแบบนี้ นะมันจะเอาเรื่องแบบเนี้ย ถ้าผมไปไปว่าแม่เด็กปุ๊บก็บอกว่า ลุงคงบอกอาจารย์ให้ไปว่าแม่เด็กนี่คือนี่คือความความกังวลความกังวลนะครับว่าพวกเขาจะเอาเรื่องเราได้หมดทุกเรื่อง ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นสามบ้านตอนนี้เราก็รู้อยู่ มันมีไม่รู้ว่าเรียกว่าชุลมุนวุ่นวายจากคนต่างประเทศกับคนข้างในสามบ้านและคนต่างประเทศ นะครับ อย่างน้อยสิ่งที่เขาทำอยู่มันก็ทำให้พวกเขามีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ส่วนจะจริงจังกันหรือไม่ก็แล้วแต่ นะครับแต่อย่าลืมนะครับฝั่งเราก็ต้องระวังนะครับ อาจจะเขาขุดหลุมพรางไว้ก็ได้ครับสามบ้านอาจจะขุดหลุมพรางอยู่ก็ได้ ดังนั้นลุงดีมากลุงไม่ไปยุ่งป้าแตนไม่ไปเกี่ยว ต่อให้ป้าแตนเป็น เป็น เป็น หนึ่งบ้านในในในสามบ้านเนี่ยนะฮะ อ่าหนึ่งบ้านในสี่บ้านสิ หนึ่งในสี่ ป้าแตนก็ไม่เคยหันหัวกลับบ้านนะครับป้าแตนไม่เคยหันหัวเข้าไปหาใน ในสัมพันธภาพของคนกลุ่มนั้นเลยครับ ป้าแตนจะขอทีเดียวก็คือ ความจริงปรากฏ ที่เหลือป้าแตนไม่ขอพูดถึงไม่ขอยุ่ง ขนาดอยู่เฉยๆพวกมันยังพยายามกระแสะอยู่ นะครับ ดังนั้นให้จับตาดูเรื่องนี้ครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นใครครับมันคงบอกกันต่อแล้วว่าอย่าพูดแบบนั้นแบบนี้นะ เขาก็คิดว่าฝั่งเราจับตามันอยู่ เขาก็คิดว่าฝั่งเราจับตามันอยู่ว่าเขาคงคิดว่าเราเนี่ยจะแคปจะดูดแล้วก็ส่งไปให้ทนาย เขาก็ระวังเราอยู่ในจุดนี้ครับแต่เขาจะโดนเยอะคือเขาอาจจะเข้าหาข้อหาหมิ่นประมาทศาลได้ เขามีเขาอาจพลาดในการหมิ่นประมาทศาลได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามลุงลุงพลเนี่ยเขาเขาอาจจะเข้าหาหมิ่นประมาทศาลได้ด้วยเพราะฝั่งเรายอมรับคำตัดสินของศาลหมดแล้ว แล้วเราก็นิ่ง ฝั่งนู้นพูดอะไรมาจะเข้าหาหมิ่นประมาทศาลได้หมดนะครับ นะครับหลายเรื่องเลยนะนะดังนั้นเราก็ต้องเอาจุดนี้เป็นจุดแข็งนะครับ คุณเอื้อมพรนะฮะคุณเอื้อมพรคุณแก่นะครับ อ๋อผมไปอ่านข้างบนเนาะเมื่อกี้ พี่เรืองฤทธิ์ครับแอดเรืองฤทธิ์คุณสกลนะครับคุณพนารัตน์คุณรัตดาวันคุณสุดานะครับ คุณเอ็มนะครับบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์ขอบคุณมากครับผมนะนางพุทธครับสวัสดีครับสบายดีนะครับ นะครับ คุณรมิจิรัตน์ครับสวัสดีครับผมนะฮะคุณพิสมัยนะครับ อ่าคุณย่าน้องซีสวัสดีครับอาจารย์สู้ๆนะคะขอบคุณมากครับผมคุณวิเชียนนะครับ กำลังจับตาไปเปิดดู เรื่องที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือโดยมากนะตรงๆก็คือ นางอยู่ต่างประเทศนะนาง นางอะไรนางยาน นะครับ ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้นะแต่ละคนที่เขากำลังพูดกำลังจานเนี่ย มันเป็น เป็นไปตามแผนหรือเปล่า ประมาณว่าถ้าพูดแบบนี้ปุ๊บมีคนโจมตี แน่ ทัวร์ลงแน่ ถ้าจะบอกว่า คนดูเหมือนฉลาดขนาดนางยานไม่รู้หรือว่ามาด่ามาด่าแม่ของสามบ้านสี่บ้าน ว่าอีแก่เนี่ย สติปัญญาสมองเขาไม่รู้หรือว่าคำนี้ไม่ควรจะพูด หรือมีการวางแผนว่าให้พูด หรือยังไง นะครับ บางครั้งเราก็งงนะเฮ้ยดูเหมือนคนฉลาดนะ ทำไมวาจาจึงไป ไปว่าคนเฒ่าคนแก่แบบนั้น ก็รู้ว่าคนไทยเขารับไม่ได้ในการไปด่าไปว่าคนแก่ นะครับ แต่ทำไมนางนางยานมันพูด พอนางยานมันพูดปุ๊บ อีกคนหนึ่งก็ไปยกย่อง ไปขอกอดเนี่ย มันก็จะทำให้ปัญหาสองคนเนี่ยถูกมัดรวมกันแล้วก็ ถูกโจมตีถูกด่าถูกว่า นะครับ ก็เลยคิดว่ามันวางแผนกันหรือเปล่า ก็จะบอกว่าโง่ขนาดที่จะไม่รู้ว่า ค่าค่านิยมความดีของคนไทยก็คือ ไม่ไม่โจมตีไม่ด่า ผู้หลักผู้ใหญ่แบบนั้นหรือว่ามันคิดว่ามันอายุอายุหรือว่ามันคิดว่ามันแก่แล้วมันจะด่าใครก็ได้ ตัวเองแก่ก็เลยไปด่าคนอื่นอีกแก่ก็เลยเสมอเหรอ อันนี้ เราก็คิด คือมันสมองคนถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาจะไม่ด่า ไม่ด่าผู้ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ขนาดนั้นเขาจะไม่ด่า นะครับมีคำอื่นมากมาย เช่นผู้อาวุโสหรือว่า หญิงชรา ชายชรา นะเพื่อใช้คำเลี่ยงๆแต่ว่า รู้ว่าเขาแก่ยังไปใช้อีเนี่ยนะครับ แสดงว่าโกรธเกลียดมาก ที่สำคัญไม่น่าจะพูดถึงเพราะว่าคุณก็อยู่กับสามบ้านมา สามสี่ ปีแล้วเนี่ย วันนี้ทำไมคุณมาด่ามาใช้คำ คำแทนตัว บุคคลที่สามอย่างนั้น แบบนี้นะครับ ก็ในที่สุดก็เมื่อเขาทำให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วมันก็ทำให้เกิดการอื้ออึงเกิดการพูดจาด่าทอพูดอะไรต่างๆมากมายเกิดขึ้นในที่สุด มันก็อยู่ที่ว่า เขาพูดโดยเจตนา ที่จะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นขึ้นหรือไม่หรือว่าเขา เขาปากพร่อยโดยธรรมชาติ หรือเขาไม่มี เอ่อเขาไม่มีความเป็นผู้ดีแต่แรก จึง อุดมคติของคนไทยคนไทยเนี่ยนะครับเขารับไม่ได้นะ มันก็เลยเกิดความว้าวุ่นอยู่ตอนนี้ ในที่สุดแล้วความว้าวุ่นมันอยู่ในสามบ้านครับท่านลองคิดดูความว้าวุ่นมันอยู่ในสามบ้านอย่างเดียวนะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่หลังปีใหม่มาความว้าวุ่นอยู่ที่สามบ้านอย่างเดียว นะครับและลุงป้าไม่ เอ่อเหมือนกับว่าฝั่งนู้นมาพูดดีกับลุงป้าลุงป้าไม่แวะเลยนะ เหมือนฝั่งนู้นจะสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีทอดสะพานมาแต่ลุงป้าไม่ขอเกี่ยวเลยครับท่านสังเกตหรือยังลุงป้าจะไม่ขอเกี่ยว ไม่ขอวุ่นวายไม่ขอเข้าไปหา มาหาก็ยังไม่ต้อนรับช่วงนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมา อ่ามีสัมพันธ์ จะดีหรือไม่ดีขึ้นช่วงนี้ด่าก็ไม่ด่าชมก็ไม่ชม ลุงป้าขออยู่เฉยๆสังเกตนะครับ พวกนั้นพยายามทอดสะพานว่าอนาคตเนี่ยจะต้องมีคน มาเป็นเพื่อน ลุงอีกเยอะแยะเลยอนาคตผมก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่อยากเป็นเพื่อน เห็นไหมครับทอดสะพานมาหมดแล้ว แต่ลุงป้าบอกว่าเจ็บมาเยอะ ลุงป้าบอกว่า